ทุกคนครับ ขานะครับ ครับเดี๋ยวชิมดู อือ
Jump down, do my thing, rolling the West side now.
Oh.
Stack in the trap like stack.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับช่องจัน Channel นะครับเอ้ยไม่ใช่ พบกับจันทร์ TV นะครับ วันนี้ผมจะพาไป หากุ้งนะครับ แล้วก็ พาไปกินกุ้งมะพร้าวนะครับ
Okay.
คือแบบ เวลาคือเอากุ้งต้มในมะพร้าวอ่ะเออไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงในป่าแล้วนะครับตอนนี้เราจะไปหากุ้งเห็นเห็นไหมเห็นไหมกุ้งกุ้งครับ กุ้งกุ้ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยแสบตาใช่ไหม ทุกคน กุ้งนะครับทุกคน ถ่าย วันนี้ ผมจะมา วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปแบบ เอา เอามะพร้าวนะครับแกะเปียกออกแล้วก็ จะเอาน้ำมะพร้าวแล้วก็เนื้อมะพร้าวตั้งไว้แล้วก็เอากุ้งใส่นะครับ เมนูนี้ผมขอเรียกว่าเมนูมะพร้าวกุ้งนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมการนะครับเอามะพร้าวที่เราเตรียมมานะครับ เราก็จะโบให้มันไม่ไม่เอาออกไม่เอาเปียกมันออกหมดนะครับคือเราจะตั้งให้มันเดือด
Okay.
แล้วก็เอากุ้งใส่เข้าไปนะครับ เราจะจะใช้แค่น้ำมะพร้าวแล้วก็เนื้อมะพร้าวแล้วก็กุ้งนะครับเราจะมาดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็โบมะพร้าวเสร็จแล้วเราจะเอาเนื้อนี่ออกก่อนนะครับ เพื่อให้กุ้งมัน ใส่กุ้งได้สะดวกนะครับ
Okay.
นี่นะครับจะประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมดูชิมดู หวานเหมือนกันนะเนี่ย อร่อยนะครับตอนนี้เราจะเอากุ้งกุ้งแบบนี้นะครับเราจะเอาหัวมันออก แต่เราจะไม่เอาเนื้อเปียกมันออกเอาแค่หัวออกแล้วก็จิ้มลงไปครับ
Okay.
เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก่อนจะไปตั้งหม้อกุ้งนะครับเราก็มาดูโออิชิ อันนี้คือผมชอบกินนะครับผมกินประจำนะครับเนี่ยผมกินประจำคือผมชอบมากเลย แต่
เขาเป็นสปอนเซอร์ให้มึงอะ
เออคือ มันขายทุกที่นะครับเซเว่นก็มีร้านค้าทั่วไปก็มีนะครับ
Okay.
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อุ้ยร้อนตอนนี้ คืออยู่ในป่าร้อนนะครับผมลองจะกินดู สดชื่นนะครับซื้อได้ราคาทั่วไปนะครับ นี่ครับเอามาตั้งไว้นะครับ ร้อนนะครับร้อนร้อน โอเค มือไหม้แล้วโอเค ทุกคนครับ ขานะครับ ทุกคน คือแบบ เมื่อกี้อย่าทำตามนะครับ ดูนะครับนี่ แดงเลยนะครับ โอเคนะครับเราไปดูกุ้งกันเลยนะครับ ทุกคนครับ คือตอนนี้ฝนมันตกนะครับ <laughs> เราก็เลยต้องทำวิธีนี้นะครับไม่งั้นกุ้งมะพร้าวเราจะไม่สุกนะครับ
Okay.
คือแบบ เมื่อกี้มันตกแรงมากเลยนะครับเราถ่ายเอาโทรศัพท์ถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่ากลัวโทรศัพท์เปียกเปียกนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับแต่มันก็ยังตกอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็รอแค่กุ้งสุกนะครับ โอเคไปดูตอน สุกกันเลยนะครับ ตอนนี้กุ้งก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ เราจะเทนะครับ คือมันร้อนมากเลยนะครับ โอเคทุกคน มาดูใกล้ๆทุกคน มันดูเหมือนจะไม่ไม่ค่อยอันนี้นี่น้ำจิ้มนะครับเราจะมาทำน้ำจิ้มเลยนะครับเราเตรียมมาไว้แล้ว
Okay.
นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่ใส่น้ำสักนิดนึง อู้ โอเค เหมือนน้ำมันจะเยอะไปนะครับเราเททิ้งนิดนึง นี่นะครับ มะนาวมะนาว รสดีเกลือผงชูรสเราใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เรามาชิมดูนะครับ นี่คือกุ้งของเรานะครับ นี่ทุกคนเนื้อเนื้อ เนื้อทุกคนเนื้อ นะครับ นี่นะครับ เราจะมาชิมดูนะครับ นี่ทุกคน ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ นี่นี่นี่กล้องมาใกล้ๆนี่ อืมนี่ครับเดี๋ยวชิมดู อือ อร่อยนะครับอร่อย เหมือนแบบน้ำมะพร้าวผสมแล้วก็ต้มเงี้ยครับ รู้สึกว่ามันจะหวานแล้วก็หอมหอมน้ำมะพร้าวนะครับ นี่นี่นี่ตัวที่สอง
Okay.
นี่นะครับ หวานนะครับหวานหวาน นี่นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม แบบความเปรี้ยวอะไรเนี่ย ลงตัวเลยนะครับอืม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญฝากติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ
Okay.
ฝนก็หยุดไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ตกนิดหน่อยนี่ ต้น อืม อร่อยมากเลยนะครับ
In the dark, we, we, we stand apart, we, we never see that the things we need are staring right at us. You just wanna hide, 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 never show your smile, smile. Stand alone when you need someone, it's the hardest thing of all that you see.